សាយសេរីហេតុអ្វីមានអារម្មណ៍យឺត?
สวัสดีค่ะท่านผู้ติดตาม มาพูดถึงเรื่องเธอเขาเรามันแน่ ในเจตนาครั้งนั้นเนี่ยดิฉันรู้สึกว่าดิฉันเห็นความสว่างวาบ ที่ปลายอุโมงค์ของการ เกิดขึ้นใน ความเปลี่ยนแปลงของ Voice TV และตอนนี้ก็กระจัดกระจายไปในส่วนต่างๆดิฉันขอ เรียนให้ทราบว่าการ มี Voice ของเราในเมื่อ 10 ปีก่อนเนี่ยมันได้สร้างบุคลากรที่เข้มแข็งพอสมควรนะคะ ในแวดวงสื่อ และวันหนึ่งที่ดิฉัน มาเห็นในความมิติของความเป็น เขาเรียกว่า อุดมการณ์ที่มัน แตกกันไปในเชิงปัจเจกหรือในเชิง อะไรก็ตาม โดยเฉพาะเมื่อคนเหล่านั้นที่แตกกระสานซ่านเซ็นไปแล้วเนี่ย ระดับตัวพ่อตัวแม่เนี่ยก็กลายมาเป็นแนวสื่อปัจเจกกันเผชิญหน้ากัน ในเชิงอุดมการณ์นั่นเอง แต่นั้นไม่ใช่สำคัญค่ะดิฉันไม่ได้เป็นพวก สายเสี้ยมหรือว่าเราก็ไม่ได้เป็นสื่อ แต่ว่าเราเป็นแค่คนทำคอนเทนต์แล้วก็ อาจจะเป็นปัจเจกด้วยซ้ำไปถ้าจะถูกโยนเข้าไปเป็นสื่อ ประเภทหนึ่งก็เป็นเชิงปัจเจก แต่ดิฉันมองเห็นถึงความแง่งาม ความเป็นตัวตนที่แตกต่าง แล้วดิฉันอยากจะเฝ้ามองจุดนี้ ว่าพวกเขาเหล่านี้จะไปสู่จุดไหนนะคะ แล้วก็การขับเคลื่อนสังคมของเขาเนี่ยมันมีพลัง มากกว่าในอดีตของการรวมตัวกัน เราจะเห็นเลยนะคะว่าเอาไทม์ไลน์การเมืองก็แล้วกันไทม์ไลน์การเมืองในยุคกปปส.เป็นต้นเนี่ย สื่อในยุคของ ตัวพ่อตัวแม่ของตอนนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ แล้วก็ มีความเหนียวแน่นในความเป็นเครือข่ายมาก ดิฉันเห็นพลังงานบุคลากรในตอนนั้นเนี่ย บางคนณขณะนี้ก็ไปบวชแล้ว แต่ว่าบางคนก็ถอยออกมา บางคนที่พูดถึงในฐานะของสื่อนะคะ แต่พวกเขาคือมดงานที่มันสร้าง ปรากฏการณ์ทางสังคม และบางคนก็ยังนั่งอยู่ตรงนั้น ได้เคยหายไปจาก การถูกตัดสินทางคดี และเมื่อกลับมาใหม่ก็ยังทรงอิทธิพล ยังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ทรงอิทธิพลอยู่ ในยุคต่อมา ข้ามเลยนะคะ ไม่ว่าถ้าจะพูดถึง ยุคพฤษภาทมิฬมันมีเรื่องของเรื่อง ตัวบทกฎหมาย เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญแล้วทำให้เกิดสื่อในเชิงสาธารณะขึ้นมา แต่มันก็ ล้มหายตายจาก แล้วก็กลายมาเป็นวันนี้ดิฉันขอ skip หรือข้ามไปจากยุคนั้นในไทม์ไลน์ที่จะพูดถึงเรื่องปักหมุดไทม์ไลน์ทางการเมือง เพราะเราจะพูดถึงสื่อปัจเจกกันแล้วนะคะตอนนี้ เราข้ามมาถึงยุค คสช.เลยไหมคะคสช.นี่เรามองไม่เห็นนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในวงการสื่อเพราะว่ามันเป็นยุคมืดไปแล้ว มันก็ไม่สื่อแบบของรัฐแขนงเดียวแต่พอหลังจาก สิ้นสุดคสช.แล้วก็มีการเลือกตั้ง2562เนี่ยมันได้เกิดการมองเห็นถึงว่าการเคลื่อนของสื่อ ซึ่งมันน่าสนใจนะคะว่าระหว่างที่สายอนุรักษ์เขาเคลื่อนเนี่ยเขาเคลื่อนเขาโยก เขาเคยอยู่ ในกลุ่มทุนบางสำนักและสำนักนั้นก็เป็นที่ทราบดีว่าโอเคถูกเทคโอเวอร์แต่สำนักแห่งนั้นก็พยายามที่จะปรับตัวต่อมาเพราะว่า ประเทศไทยมัน ขับเคลื่อนด้วย เศรษฐกิจด้วยธุรกิจแบบเอกชนนะคะมันไม่เหมือนกัมพูชากัมพูชาไม่มีสื่อแบบนี้เลยนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ขับเคลื่อนในระบบเอกชนมาตั้งแต่เดิม มันองคาพยพของกัมพูชาไม่ได้เป็นแบบเรา ทีนี้ คุยถึงจุดนี้ดิฉันก็เลยเห็นว่า เราสกิปไปถึงองค์กรตรงนั้นแต่ความที่เขาพยายามที่จะ ขับเคลื่อนตรงนั้นให้ได้ไอ้การที่เขามีคนใน วงการของเขาแล้วก็เป็นสื่อในแนวที่สถาปนาตัวเอง รับใช้กับรัฐอำนาจเก่าเนี่ยพอมันถึงจุดหนึ่งแล้วถูกปฏิเสธจากทางสังคมถูกปฏิเสธจากผู้เสพนะคะผู้เสพก็หันลงไปใต้ดินเยอะแยะมากมายเป็นแพลตฟอร์มของออนไลน์ในทุกสารบบ แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยตัวตนของผู้ที่ รุ่งรางขึ้นมาเป็นสื่อปัจเจกเป็น อินฟลูเอนเซอร์ผู้ทรงอิทธิพล ตัวพ่อในวงการเลยก็คือคุณสุทธิชัยหยุ่นนะคะแล้วมันก็แปลกดีตรงที่ว่า คุณสุทธิชัยก็มีฐานกำเนิดก็คือเป็นผู้ก่อตั้งเลยด้วยซ้ำกับสำนักแห่งหนึ่งแห่งนั้นด้วยซ้ำไปในขณะเดียวกันสำนักแห่งหนึ่งแห่งนั้น ก็มีกลุ่มคนที่ ในยุคหนึ่งของการปักหมุดทางการเมืองที่เป็นยุคคสช.เนี่ยก็ต้องอพยพตัวเองออกมาแม้ในที่สุดแล้วจะเป็นช่องทีวีดิจิทัลก็ตาม แต่มันก็เห็นเลยว่า มีลักษณะโครงสร้างของการที่สื่อเนี่ยถูกใช้โดย ระบบการเมืองอย่างไรหรือจะพูดง่ายๆว่าเมื่อคุณ ยอมที่จะ ไปสู่เส้นทางสายใดสายหนึ่งตรงนั้นแล้วเนี่ยจะเป็นสายเสรีหรือเสาจารีตอะไรก็ตามเนี่ยจะเป็นแบบใดก็ตามเนี่ยคุณก็จะเผชิญหน้ากับ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมอยู่ดีนะคะ แล้วตรงนั้นนะคะจะเป็นตัวตัดสินนะคะเราก็จะเห็นว่าไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าขณะที่กลุ่มก้อนเสาจารีตกลุ่มนั้นเนี่ยเมื่อไปอยู่ในที่ที่หนึ่งก็ยังมีอิทธิพลอยู่นะคะก็ยังมีผู้เสพเช่นเดียวกันกับยุคกปปส.ของค่ายสำนัก คุณสนธิเนี่ยสนธิทอล์กก็ยังเต็มไปด้วยผู้คนมียอดติดตามที่สูงมาก เช่นเดียวกับสำนักที่ดิฉันกล่าวถึงในยุคคสช.และไปอยู่ ประมาณ News เนี่ยค่ะ T แล้วก็ News เนี่ย ก็ยังมีผู้คนติดตามแล้วก็ชื่นชมอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุดมการณ์ทาง แต่ละกลุ่มก้อนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ แล้วแต่จะเลือกเลยจริงๆทีนี้ก็มาถึงยุคนี้ค่ะหลังการเลือกตั้ง 2566 ที่มีนัยยะสำคัญมากแล้วก็ทำให้ คราวนี้เนี่ยตัวกำเนิดที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรนะคะจะเรียกว่าบิ๊กแบงก็ไม่ใช่นะคะแต่ดิฉัน จะอธิบายถึงภาพที่มันเหมือนกับว่ามันเกิดการแตกตัว นะคะก็คือ Voice TV เนี่ยมันทำให้เกิดการเคลื่อนของพลังงานจนพลังงานจน Voice TV เนี่ยมันเหมือนกับพลังงานศักย์คือพลังงานที่นิ่งอยู่นิ่งๆนะคะ วันที่มันแตกตัวขึ้นมาก็กลายเป็นพลังงานจนของพวก บุคคลที่เป็น ผู้ขับเคลื่อนให้ Voice TV เกิดขึ้นเนี่ย แล้วก็คนเหล่านี้หรือกลุ่มเหล่านี้ ภาคแรกๆเลยไปเป็นเชิงปัจเจกไปเป็น commentator ตามที่ต่างๆแม้แต่ เมื่อไปเป็น โปรดิวเซอร์ที่ได้ออกมาอยู่แถวหน้าของ สื่อปัจเจกแล้วเนี่ย และต่อมาก็ได้ลงไป สมัครเลือกตั้งสวและเหมือนจะได้ด้วยนะคะ อันนี้เรายังไม่พูดถึงบางกลุ่มที่เป็นสื่อที่ ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วย สื่อกระแสหลักมาก่อนเช่นเคยเป็นช่องทีวีอะไรมาก่อนแล้วก็กลายเป็น ช่องทางของการไปเป็นพลังงานจนทางสวทางการเมืองทางรัฐสภาอะไรเหล่านี้ ในดิฉันจะเหลือตัวพ่อตัวแม่ที่ดิฉันเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปเรื่องเธอเขาเรามันแน่นั่นคือ ดิฉันพูดถึงตรงๆเลยระหว่าง คุณ ศิโรตม์ คล้ำไพบูลย์อาจารย์ศิโรตม์ คล้ำไพบูลย์จากช่องศิโรตม์ทอล์กแล้วก็ คุณคำผกา จากช่อง Sits Beautiful with คำผกาเอาเป็นว่า แต่แรกเลยเนี่ยดิฉันก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเอาสองคนนี้มา ขึ้นมาเพื่อจะมาเปรียบเทียบให้ทราบมานะคะ เจตนาคือไม่ต้องการอย่างนั้นเพราะว่ารู้อยู่แล้วค่ะว่าสองฝ่ายก็มีสองกลุ่มก้อนผู้ติดตามสองฝ่ายก็มี ความเชื่อคนละมุมกันแล้วก็บางครั้งความเชื่อเหล่านั้น มันก็ต้องมาปะทะกัน แต่สิ่งที่เราอยากจะย้อนไปให้เห็นว่าตอนนี้มันจะเป็นบทพิสูจน์นะคะที่ฉันได้ยกขึ้นมาว่า กปปส.ในยุคหนึ่งที่รุ่งรางในสื่อณขณะนั้นและจนกระทั่งดำเนินมาถึงวันนี้ กลุ่มที่เคย จะเปรียบเทียบว่ากปปส.ก็ไม่ถูกกปปส.ตอนนั้นเนี่ยเขา เป็นเหมือนกับกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองแต่มี ช่องของผู้จัดการนะคะ แล้วก็กลายมาเป็น News One เอาเป็นว่ามันจะเป็นรูปร่างยังไงก็ตามหรือแม้แต่ในยุคคสช.ซึ่งมีขบวนการเคลื่อนที่ของสื่อกลุ่มก้อนเหล่านี้ก็ตามแต่ว่าในชุดความสวยงามทางความคิดของเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ย บางกลุ่มก้อนที่เป็นการต่อสู้ในแนวสายที่ตรงกันข้ามที่บอกว่าฉันเป็นประชาธิปไตยเธอมันกอดเสาจารีตอะไรอย่างนั้นน่ะ มันผ่านมาแล้ว เราเริ่มจะได้เห็น ถึงการขับเคลื่อนในความเป็น พัฒนาการของแต่ละยุคที่ผ่านมาและจนบัดนี้ดิฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ความเป็นสื่อปัจเจกมัน จะสามารถส่งอิทธิพลได้โดยไม่ต้องมองใครอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็น สื่อที่มาก่อน หน้าอาจารย์ศิโรตม์คนที่ออกมาจากระบบของ สื่อเมนสตรีมอย่าง คุณจอมขวัญ หรือ ในสารบบอื่นๆที่มีการสร้างกัน ขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึง Daily Topic อ่ะ เขาเกิดขึ้นที่ฉันจดจำได้นะเขาเกิดขึ้นตั้งแต่ตรงยุคที่กรุงเทพน้ำท่วมใหญ่ด้วยซ้ำไปคือ ตอนนั้นเนี่ยมันยังมองไม่เห็นภาพของสื่อแบบนี้ค่ะ แต่เขาเนี่ยดิฉันจำได้ว่าดิฉันเหมือนกับว่าเขาต้องหนี อพยพตัวเองจากกรุงเทพไปอยู่ที่หัวหินหรือไงไม่ทราบแล้วก็ทำงานสื่อซึ่งตอนนั้นยังเป็นระบบออนไลน์ยังเป็นแบบเว็บไซต์อยู่อะค่ะแต่มันก็ได้เห็นแล้วว่าการต่อสู้เส้นทางนี้ของเหล่าสื่อปัจเจกสื่ออินดี้หรือว่าอะไรก็ตามที่มีการตั้งฉายาให้ในขณะนั้นนะคะบางทีก็เป็น พูดว่าเป็นสื่อพลเมืองหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันได้มีการขับเคลื่อนมาเป็น10 ปีนะมันได้ต่อยอดระหว่างสื่อที่ตอนนั้นคล้ายๆกับว่าเป็นดาวเทียมด้วยซ้ำไปคือทุกยุคเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ของช่อง News One หรือว่าช่องของ สำนักของผู้จัดการอดีตเนี่ย ก็มีความเชื่อมต่อกับ ดาวเทียมแม้แต่ Voice ก็มีความเชื่อมต่อกับเรื่องนี้แล้วที่ยิมพูดถึงหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือว่ามันเป็นรอยต่อของพัฒนาการนะคะวันหนึ่ง เมื่อโลกออนไลน์มันเริ่ม stream การสตรีมมิ่งเป็นเรื่องที่แบบ ทุกคนทำได้เนี่ย ผู้มาก่อนการเหล่านั้นน่ะไม่ว่าจะเป็น Daily Topic ก็ทำจุดนั้นมานะคะแล้ว มันเหมือนเป็นความเชื่อของพวกเขาด้วย เองด้วยซ้ำไปว่าฉันจะต้องมาช่องทางนี้ช่องทางนี้คือเขามองเห็นมันก่อนแล้วเขาก็ จะมากันแบบเป็น Family จะมากันแบบเหมือนกับมีเครือข่ายอะไรก็ตามแต่ณวันนี้มันทำให้เราเห็นและบางคนก็ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็จริงแต่เมื่อวันหนึ่งเมื่อมาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วความสุกงอมทางความคิดของเขาเนี่ย มันเข้มข้นนะคะเราก็เลยจะเห็นว่าเขาเหมือนลิ้นชัก ระบบลิ้นชักนี่ดิฉันจำมาได้จาก คือดิฉันเคยอ่านเกี่ยวกับการศึกษาด้านการแพทย์ทาง ลามะคือเป็น พระ นักบวชของทิเบตนะคะเขาก็จะมีวิธีศึกษาทางการแพทย์แบบเหมือนกับใช้ ทางจิตวิญญาณด้วยแล้วก็ทาง knowledge ทางความรู้ด้วยแล้วก็เหมือนกับเป็นลิ้นชัก ที่สามารถจะดึงเข้าดึงออกได้ แล้วฉันทึ่งคนเหล่านี้มากนะคะเขาเหมือนลิ้นชักที่ดึงเข้าดึงออกได้เก่งกาจมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่อเขามีความเป็นนักชำนาญการขึ้นมาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมี จิตวิทยาขั้นสูงค่ะที่สามารถที่จะดึงดูด โน้มน้าวแล้วก็แสดงให้เห็นถึง แนวคิดที่เขาเชื่อมั่นนะคะ ซึ่ง อันนี้เป็นพลังงานที่ ดิฉันคิดว่า อาชีพอื่นไม่ค่อยจะมีอะค่ะแต่พอมาเป็นอาชีพนี้ดิฉันรู้สึกว่าคนที่มีอยู่ตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นคุณสินธิลิ้มทองกุลตอนนี้รุ่นใหม่ที่ รุ่งรางขึ้นมาเป็นดาวรุ่งแห่งวงการปัจจุบันก็คือ อาจารย์ศิโรจน์นะคะไพบูลย์ที่ดิฉันอ้างถึงคุณศิโรจน์โดยไม่ได้กล่าวถึงคนอื่นๆที่ประสบความสำเร็จมาแล้วเช่นคุณจอมขวัญหรือ อินฟลูเอนเซอร์คนอื่นๆที่ อาจจะไปอยู่ในช่อง ของสำนักต่างๆสำนักข่าว mainstream หรือไม่ mainstream The Standard นู่นนี่นั่น Now หรือว่า อะไรก็ตามเนี่ยที่ดิฉันอ้างถึงชื่อนี้ก็เป็นเพราะว่า มันมีความแตกต่างนะคะระหว่างเป็นพิธีกรแบบสัมภาษณ์กับเป็นพิธีกรที่สามารถจะ produce ข่าวออกมาแล้วการ produce ข่าวของ คุณศิโรจน์เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบ มันมีความ เนียนมานโอฬาริกดิฉันใช้คำไม่ถูกดิฉันก็เลย นึกถึงคำนี้ขึ้นมาคือมันสามารถที่จะใช้ทักษะความจำอันเป็นเลิศส่วนตัวเนี่ย นำมาใช้ได้อย่างแบบเนียนตามาก มันไม่ใช่เป็นการแค่สัมภาษณ์เพราะฉะนั้นดิฉัน ถึงขอ ดึง ตัวพ่อของวงการที่ ดิฉันคิดว่าตั้งแต่คุณสนธิ ในอดีตซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ร่วมกับ คุณสุทธิชัยหยุ่นซึ่งมี character ตรงนี้อยู่อะค่ะเพียงแต่คุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ย จะไม่ได้ใช้อิทธิพลทางความคิด ของตัวเองมากนักนะคะดิฉันรู้สึกว่าคุณ สุทธิชัยมีอยู่แล้วก็ตอนนี้ฝ่ายที่เป็น สำนักของเสาจารีตก็รู้สึกหวั่นเกรงอิทธิพลการไลฟ์บ่อยไลฟ์ไม่หยุดไลฟ์ everywhere ของคุณสุทธิชัยมากแต่คุณสุทธิชัยวาง character เหมือนกับ เป็นผู้นำเสนอข่าวเท่านั้นไม่ว่าจะอยู่ในการสัมภาษณ์หรือแม้แต่จะรีวิวข่าวใด ข่าวหนึ่งซึ่งทำได้ยอดเยี่ยมมากก็ตามเนี่ย ทีนี้คุณสุทธิชัยก็เลยจะอยู่อีก ลักษณะหนึ่งซึ่ง จริตแบบคุณสุทธิชัยเนี่ยมันอาจจะ เพิ่มจำนวน มากเข้าไปในหมู่ชนผู้เสพข่าวมากขึ้นนะคะดูจากยอดผู้ติดตาม แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะเห็นว่าจริตของคนไทยเนี่ยชอบเสพข่าวแบบการเล่าข่าวเป็นจริตของความมัน เฉพาะบุคคลขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันไม่แปลกใจนะคะแต่ว่าดิฉัน ทึ่งมากกับอาจารย์ศิโรจน์แล้วก็อีก ท่านหนึ่งก็คือ Sit Beautiful Bit คำปกาเนี่ย เธอก็มีตรงนี้อยู่ นะคะ แม้ว่าเธอจะใช้มันมาตั้งแต่ยุคแรกแรกเลยก็ตาม อันนี้ค่ะที่สายเสรีสถานีเสียมโคกอยากจะให้ ให้เราเสพมัน แบบเปิดกว้างเปิดใจแล้วก็เฝ้ามองติดตาม จะบอกตรงๆเลยว่าดิฉันได้ดูทาง สนธิทอล์กแล้วก็เวลาที่ดูสนธิทอล์กก็จะรำลึกถึงสุทธิชัยทอล์กเช่นกัน โดยเฉพาะ ล่าสุดเรียกว่าดิฉันรู้สึกปลาบปลื้มเหมือนกับเป็นเดือนมิถุนายนนะคะอยู่ๆคุณสนธิก็เล่าถึงเกร็ด เรื่องของตัวเองขึ้นมาตอนที่ตัวเอง ต้องไปประชุมข่าวที่ฮ่องกงแล้วก็พบกับคุณสุทธิชัยแล้วตอนนั้นเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยรู้สึกว่าจะตึงกันคือจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นสื่อแล้วก็อยู่กันสองสำนักอ่ะ ก็เหมือนกับเสือ สองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ค่อยจะได้นะคะคือสำนักตอนนั้นเนี่ยผู้จัดการแล้วก็สำนัก เนชั่นเนี่ยก็เป็นสำนักที่รู้อยู่ว่าในยุค 90 เนี่ยเขาเป็นตัวตึงกันทั้งคู่ค่ะแล้วด้วยวัยของผู้ก่อตั้งสำนักก็พอๆกันแล้วก็มีความเป็นตัวพ่อพอๆกันนะคะ คือใครที่เคยทำงานทั้งสองเครือข่ายเนี่ย ก็จะรู้สึกอะค่ะว่า มันมีความแข่งขันกันในที แล้วดิฉันก็จะเล่าว่า ดิฉันอยากจะขอบคุณคุณ สนธิอยู่เรื่องหนึ่ง เรื่องที่ฉันอยากขอบคุณคุณสนธิก็คือ เรื่องที่คุณสนธิในตอนนั้นเนี่ยมองการไกลคือก่อตั้งโต๊ะข่าวที่ชื่อว่าอินโดจีนตอนนั้นเนี่ยกัมพูชาเหมือนกับ เริ่มที่จะ อยู่ในขั้นตอนเจรจา ที่ปารีสเกี่ยวกับเขมรสี่ฝ่าย แล้วมันก็ไปสู่การเลือกตั้งกัมพูชาอยู่แล้วแต่ว่าที่กรุงเทพตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาสำนักข่าวของ ผู้จัดการก็เปิด โต๊ะข่าวตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็สร้างบุคลากรวงการสื่อ ที่ตอนนี้ก็เป็นผู้ชำนาญมากเป็นนักชำนาญการด้าน ข่าวอินโดจีนทั้งเกี่ยวกับลาวเกี่ยวกับเขมรเกี่ยวกับ พม่า นะคะ อย่างน้อยๆก็ตอนนั้นเหมือนกับจะมีอยู่ 4-5 คน 5-6 คนมั้งแล้วตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเหลืออยู่ในวงการอยู่ 2-3 คนแต่ก็เป็นแถวหน้าของวงการ แล้วดิฉันรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ คุณสนธิได้สร้างไว้นะคะสำหรับมุมมองดิฉันมองแค่นี้แล้วอยากจะ ขอบคุณคุณสนธิกับไอเดียที่ก่อตั้ง โต๊ะข่าวอินโดจีนตรงนั้นมาดิฉันเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีความสนใจเรื่องอินโดจีนแต่ไม่รู้จะคุยกับใคร ก็แอบไปที่ ผู้จัดการแอบไปดูโต๊ะข่าว แอบไปดูคนเหล่านั้น แอบไปดูแล้วก็แอบ กลับมามองตัวเองว่าจะไปทางไหนคงต้อง ลาออกจากงานแล้วก็ไปเขมรด้วยตัวเอง จบข่าว ทีนี้ เมื่อขอบคุณคุณ สนธิแล้วก็ต้องขอบคุณคุณสิทธิชัยที่สร้างบุคลากรอีกรูปแบบหนึ่งของตัวเองขึ้นมา คุณสนธิซึ่งเป็นเจ้าสำนักหนึ่งก็ ก่อนหน้านั้นศิษย์สานุศิษย์ของสำนักคุณสุทธิชัยก็ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้อาจจะเรียกเป็นสำนักเนชั่นหรือว่า ในแต่ละคนก็ได้อิทธิพลของคุณสุทธิชัยนั่นเอง ก็มันกระจายตัวมาก ส่วนของ คุณสนธิก็มีแต่ว่าทุกวันนี้มันเหมือนกับว่า สำนักของคุณสนธิเนี่ย ผู้คนที่ต่อสู้กันมาก็ยังมีจริตที่ ต่อสู้กันต่อไปในกลุ่ม ของคุณสนธิแต่ของคุณสุทธิชัยเนี่ยนอกจากตัวเองจะกลายเป็นพวก อะไรอะ บิ๊กแบงที่แตกตัวออกไปแล้วเนี่ยกลายเป็น พลังงานจนตัวเองก็เป็นหนึ่งในพลังงานจนนั้นก็ยังมีสานุศิษย์อีกมากมายไปเป็นพลังงานจนใน องค์กรเครือข่ายต่างๆเวลาที่เราเห็นคุณสุทธิชัยไลฟ์กับสานุศิษย์บางคนของตัวเองแล้ว มันเหมือนกับว่าเราได้เห็นกูรูที่พูดคุยกับศิษย์แล้วก็มันได้แลกเปลี่ยนกันมันได้มีแง่งาม ทีนี้เราเอากลับมาที่ ตัวพ่อระหว่างคุณสุทธิชัยกับ คุณสนธินะคะที่ คุณสนธิ ได้เล่าถึงความหลังตอนที่ตัวเองได้รับเชิญให้ไปประชุม นักข่าว ต่างประเทศของ FCCH ก็ สำนักข่าวต่างประเทศที่มีสาขาอยู่ที่ฮ่องกงนะคะ ระหว่างที่สองกูรูนี้ ไปที่ฮ่องกงก็ปรากฏว่าดันมา ขึ้นเครื่องบิน ลำเดียวกันแล้ว สิ่งที่มันตกค้างอยู่ระหว่างคุณสนธิกับ คุณสุทธิชัยที่มีประเด็นเกี่ยวกับการเมืองในสถานะในยุคนั้นต่างฝ่ายต่างก็ต้องแข่งขันกันแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ มีแนวคิดที่แบบคนละทางกันถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องของ อาจจะมีแนวคิดในการเป็นสื่อที่เป็น professional เป็นอาชีพก็จริงแต่ว่าในวิธีนำเสนอที่คนละรูปแบบเนี่ยก็เลยทำให้เกิดการ crush กันเกิดการที่ ไม่ได้ตกหลุมรักนะเป็นการแบบ crush กันอีกแบบนึง คุณสนธิเล่าเอง และคุณสนธิอ้างว่าตัวเองอะสูงกว่าคุณสุทธิชัยนะแต่ดิฉันมองแล้วนะดิฉันมองด้วยกาดคะเนด้วยสายตาคิดว่าคุณ สุทธิชัยไม่ได้เตี้ยนะคะน่าจะ เอาเถอะส่วนเรื่อง physical เรื่องสรีระเราไม่ได้เปรียบเทียบกันแต่จะเล่าฉากนั้นให้ฟังว่าคุณสนธิเล่าว่าตัวเอง ไป คอคุณสุทธิชัยแล้วก็เขย่าเขย่าคุณสุทธิชัยก็ตกใจนั่นก็เป็นประเด็นที่ เล่าถึงก็ คุณสนธิก็บอกว่า อัวก็ นักเลงคือใช้กำลังมาก่อน <laughs> ก่อนทางความคิดอะไรเงี้ยคือยุคนั้นคงไม่ได้ใช้ภาษาว่าอัวหรืออะไรก็ตามนะมึงมึงกูกูหรืออะไรก็ตามดิฉันอยากจะใช้คำว่าอัวอัวลือลือกับคนรุ่นคุณสนธิกับคุณสุทธิชัยเพราะว่าให้เปรียบเทียบกันยุคนี้ก็กูมึงมันเห็นภาพระหว่าง ลูกจีนทั้งสองคนนะคะแล้วก็เป็นกูรูแห่งวงการสื่อแล้วก็ มีความเป็นเขาเรียกว่านักเลงนักเลงในที่นี้คือคนจริงในแห่งวงการนะคะ อันนี้เป็นคำนิยามของดิฉันเองเพราะภาษานักเลงในอดีตเนี่ยเขามีคำนิยาม เป็นแบบนี้คือบุคคลนี้เป็นนักเลงประจำหมู่บ้านก็คือเป็นพวกคนจริงเรา พูดคำไหนคำนั้นการแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นลักษณะของ คนไทยจริตคนไทยยุคหนึ่ง ประเด็นก็คือว่าพอดิฉันได้ฟังถึงจุดตรงนี้แล้วดิฉันก็เลยถึงบางอ้อเลยไอ้ที่คิดกันอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยสองสำนักเนี้ยเขาไม่ถูกกันแล้ว กูรูสองสำนักเนี้ยเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่วันนี้วันที่ คุณสนธิมาหยิบยกประเด็นนี้มาพูดแล้วก็ขอโทษผ่านสื่อผ่านคลิปของตัวเองนะดิฉันรู้สึกว่ามันมีแง่งามที่น่ารักมากนะคะ ยังนึกในใจเลยว่าจะเป็นไปได้ไหมว่าสุทธิชัยไลน์เนี่ยอาจจะ เชิญคุณสนธิมา talk มา interview สักคลิปหนึ่งมันคงระเบิดระเบ้อแล้วดิฉันก็คงจะ ปลื้มปริ่มไม่น้อยนะคะเพราะว่าอยากดู ก็เป็นตัวอย่าง ในที่นี้ก็คิดว่าวันหนึ่งก็ไม่แน่นะคะเวลาที่ผ่านไปการเมืองที่ผ่านไปสถานการณ์บางอย่างที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะ คุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์จาก Zero Talk หรือ Sit Beautiful with คำปากา นะคะ สิ่งที่เราอยากเห็นหรือว่ามันอาจจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติในอนาคตอย่างเช่นที่เกิดขึ้นกับคุณสนธิแล้วก็คุณ สุทธิชัยนั่นก็คือว่าไม่แน่วันหนึ่งพวกเขาก็อาจจะมาทอล์กกัน ในค่านิยมของการยอมรับระหว่างสายเสรีพวก progressive นะคะ กับ ถ้าจะพูดคำว่า conservative ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้ยอมรับแต่ฉันก็เป็นสายเสรีฉันก็เป็น progressive อีกแบบหนึ่ง ที่ฉันจะ เปลี่ยนลุคของฉันมาเป็นแบบนี้ อะไรก็ตาม whatever แล้วแต่อนาคตอาจจะมีโอกาสมานั่งคุยกันก็ได้ในอนาคต Daily Topic กับบิทคำปากาอาจจะกลับมาก็ได้ เราอาจจะได้ เห็นนะ movement หรือว่าการเคลื่อนที่ของพัฒนาการใน อะไรนะประชาธิปไตยหรือว่า เสรีนิยมใหม่ในไทย ที่มัน งอกงามและแข็งแกร่งเช่นเดียวกับกลุ่มของ ฝ่ายที่รักเสาจารีตอะไรก็ตาม มันไม่ควรจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกทำลายให้หายไป มันขึ้นอยู่กับว่าณขนาดใดขนาดหนึ่งเนี่ย คุณต้องยอมรับ และคุณ ควรจะใช้ วิถีที่มีประชาชนเป็นผู้ตัดสินเป็นผู้เลือกเป็นผู้เสพเหมือนกับที่เกิดขึ้นในวงการข่าวขณะนี้ และสิ่งที่เกิดขึ้น มันแสดงให้เห็นถึงว่า ผู้เสพ ในคนเหล่านี้ มีตัวตนอยู่จริงมีความ เชื่อในแบบที่เขาต้องการ ถ้าคุณทำลายในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งลงไป เหมือนกับเสาจารีตหรือฝ่ายเสรีนิยมใหม่ที่มันเกิดขึ้น หรือฝ่ายกลางอะไรก็ตามกลางซ้ายกลางขวาที่เกิดขึ้นใน แวดวงของพรรคการเมืองก็ดีเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะโค่นล้มใน แนวคิดของกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังคนเหล่านี้กลุ่มสนับสนุนคนเหล่านี้แล้วที่ฉันกำลัง ยกขึ้นมาตั้งแต่ยุคกปปส.นะคะ ยุคหลัง พฤษภาธมิฬแล้วมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันได้เห็นถึง สิ่งที่มัน เป็นอยู่ในกลุ่มชนเหล่านี้จริงๆนะคะ ก็อยากจะเห็น การมาถึงของ คุณสนธิลิ้มทองกุลที่จะได้สนทนากับ คุณสุทธิชัยอยู่ในช่องสุทธิชัยไลฟ์หรือในช่องสนธิทอล์กก็ตาม แล้วเอามาเลยว่าแนวคิดใดๆมันคืออะไรดิฉันคิดว่าประชาชนเป็นฝ่ายที่ได้ประโยชน์จริงๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ